ไปค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่ายายดาวสิเฮ็ดอิหยังกินว่าติว่ามื้อนี้ยายดาวก็ได้ต้มหน่อไม้นะคะเนาะต้มหน่อไม้แล้วก็สิตำแอปเปิลแล้วก็ลวกกุ้งสะดุ้งไว้นะคะพี่น้องแล้วก็สิกินข้าวปุ้นพร้อมนะคะขนมจีนน้ำยานะคะไปเบิ่งค่ะเบิ่งกับข้าวยายดาวเด้อค่ะ <laughs> ยายดาวอยู่พ่อกินพ่อประทังชีวิตไปมื้อๆนึงค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้องต้มหน่อไม้กระป๋องสิไปกินกับอันขนมจีนค่ะกับตำแอปเปิลพี่น้องเห็นบ่คะพี่น้องจ๋าอ่าก็สิเป็นกุ้งนะคะยายดาวใส่ไมโครเวฟแล้วยายก็สิตำแอปเปิลนะคะพี่น้องแล้วก็ขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะพี่น้องข้าวปุ้นยายดาวก็ลวกไว้แล้วค่ะอันแก้วน้อยๆเนี่ยน้ำบักนาวยายดาวเฮ็ดคั้นใส่อ่าชานะคะกินพอประทังชีวิตไปมื้อๆค่ะพี่น้องเมียฝรั่งต่างแดนบ่ได้หรูหราอิหยังค่ะอันนี้ก็สิเป็นกุ้งอ่ากุ้งสะดุ้งนิดนึงค่ะยายดาวใส่ไมโครเวฟค่ะพี่น้องจ๋าปะค่ะพี่น้องออกไปข้างนอกค่ะกราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่ติดตามช่องมาดามเมียฝรั่งอินสวีเดนนะคะมื้อนี้กับพ่อกับยายดาวอีกแล้วจ้าถึงจะเป็นเรื่องเศร้าใจยายดาวกะบ่ได้ที่สิลืมดูแลตัวเองนะคะพี่น้องจ้าก่อนสิมาคุยกับพี่น้องอ่ะยายดาวไปเฮ็ดกับข้าวไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ ก่อนที่ยายดาวสิมาคุยกับพี่กับน้อง ยายดาวก็ได้ฉีดน้ำหอมนะคะให้มันสดชื่นนิดๆยังหอมอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า มันยี่ห้อหยังก็คือ กุชชี่บ่พี่น้อง <laughs> พุ่นเด้เห็นว่าก็ได้ บัดนี้ในห้างเพิ่นเนาะค่ะยายดาวไปซื้อน้ำหอมมา ก็สิมาอั่นรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็ในสิแกะกล่องมันรอบ่ไหวค่ะยายดาวต้องใช้ล่ะค่ะไปเฮ็ดงาน บัดนี้ในห้างเพิ่นเที่ยวนี้เพิ่นแถมนะคะ เพิ่นฝากมาให้ วาเลนติโนว่าซั่นพี่น้อง น้ำหอมตัวอย่างอ่ะยังได้ยายดาวมาเปิดแกะ อันนี้ เพิ่มมาให้อีกนะคะ อีกตัวหนึ่งอีกค่ะเดี๋ยวนี้ยายดาวสิลองค่ะพี่น้องจะ <coughs> อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวยายดาวสิลองนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจะ ยายดาวเว้ากับพ่อใหญ่ ยายดาวเว้ากับพ่อใหญ่ว่า เธอ ผัวฉันน่ะผัวไทยเนี่ยป่วยหนักเด้อสนอกว่า เธอคิดจั่งใดกับผัวไทยฉันสนอก I don't care ว่าซั่น ยายดาวเลยว่า I don't care นี่หมายความว่าจั่งใด แล้วแต่เธอสิเฮ็ดว่าซั่นว่า อืม เอ้า ถ้าข้อยสิกลับไปอยู่ผัวกับผัวเก่าข้อยเดะเจ้าสิว่าจั่งใดซั้นดอกว่า แล้วแต่เจ้าแหล้วว่าซั่น I don't care ว่าซั่นพี่น้อง บาดนี้ บัดนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ข้อยเลาโวยวาย เลาว่า ถ้าเจ้าสิกลับไปอยู่กับผัวเจ้าเจ้าก็ไปแม้ว่าซั่นว่า ยายดาวเลยถามว่า แล้วเจ้าเดะสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ อื้อ ข้อยก็สิอยู่บ้านหลังนั้นล่ะ หลังใดยายดาวเลยว่า พ่อใหญ่เลาว่า บ้านอยู่สกลนครนั่นล่ะพ่อใหญ่เลาว่านะคะพี่น้องจ๋า เอ้า เลยว่าเจ้าอยู่โดยบ่มีข้อยเจ้าก็สิอยู่ได้อยู่บ่พ่อใหญ่ยายดาวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ฉันอยู่ได้บ่เป็นหยังเลาว่า เธอก็ไปหาผัวเธอ ฉันก็อยู่ของฉันไปเลาว่า อืม <laughs> บัดนี้พ่อใหญ่เลาถามว่า เอ้า <coughs> โทษค่ะ แล้วถ้าเธอไปอยู่กับผัวเก่าเธอเด้ เขาป่วยเขาหยังอยู่จั่งซั้น เธอสิเอาเงินไสไปช่วยเขาเลาว่า เพราะว่าเราเลิกกันแล้วเลาว่า น่าคิดค่ะพี่น้องจ๋า เธอบ่มีเงินมีทองอิหยังเลยดาว เธอมาอยู่เมืองไทย เธอบ่มีเงินเดือนเงินดาวอิหยัง เธอบ่มีรายได้ แล้วเธอสิไปดูแลสามีเธอ เธอคิดติว่าเธอสิรอดพ้น เธอสิไปได้ว่าซั้นว่า เธอสิอยู่แนวใดว่าซั้นว่า ถ้าเธออยู่ได้เธอก็ไปแม้ว่าซั้นว่า เลาว่า ยายดาวเลยว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ที่ให้ความคิดก็เลยว่าจั่งซี้ บ่เป็นหยังว่าซั้น เจ้าอั่นก็ขายบ้านขายช่องว่าซั้นว่า ขายบ้านขายช่องไปเลาว่า เจ้าอาจสิได้หลายอยู่ดอกเลาว่า บ้านอยู่ไสพ่อใหญ่ บ้านที่เฮาสิไปเฮ็ดนำกันนี่เด้ว่าซั้นว่า ก็ขายไปโลดว่าซั้น เจ้าก็กลับไปอยู่กับผัวเจ้าว่าซั้น ไปดูแลเขาว่าซั้นว่า แต่ว่าอาจสิอยู่ได้อยู่ดอกสิบปีเลาว่า พ่อใหญ่เลาว่าเนาะค่ะพี่น้อง สมบัติที่ฉันทิ้งไว้ให้เธอน่ะ เธออาจสิอยู่ได้อยู่ดอกสิบปี หลังจากสิบปีแล้วนี่ เงินอาจสิหมดเด้อเลาว่า แล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ว่าซั้นว่า เจ้าสิอยู่กับผัวเจ้าได้ตลอดอยู่บ่ยายดาวเลาว่า ยายดาวก็เลยตอบว่า ยายดาวก็สิกลับมาอยู่ อั่น สวีเดนคือเก่าแหล้ว ถ้าเงินหมด ยายดาวก็สิกลับมาอยู่กับลูกกับเต้า คันยายดาวบ่ตายก่อนว่ะ อืม เว้าไปแล้วก็พ่อเด็กน้อย เพิ่นก็มีคุณงามความดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถึงแม้ว่าเพิ่นสิถิ้มยายดาวไปก็ได้ เพราะว่ายายดาวคิดบวกไหมคะ คิดบวกหลายจนกลายเป็นคนโง่ แบบว่าเขาเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะคะ ยายดาวพร้อมอภัยให้เสมอนะคะ ทางด้านพุทธศาสนาเพิ่นว่าการอภัยเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เสมอนะคะ ผัวคนไทยยายดาวไปเสพสุขกับเมียคนใหม่ ทิ้งให้ยายดาวนอนกินน้ำตาตลอดเวลานะคะ ตอนที่ยายดาวขายของอยู่สกลนคร ผู้ใดเบิ่งคลิปเก่ายายดาวก็สิรู้นะคะ บัดนี้เป็นหยังยายดาวคือต้องลืมความเจ็บปวดค่ะพี่น้องจ๋า ลืมหมด ทั้งๆที่เขาบ่ได้คิดซอยยายดาวแม้แต่นิดเดียว เป็นหยังยายดาวคือสิไปซอยเขาคักแท้สนอกว่ายายดาวก็คิด อืม พ่อใหญ่เลาก็ว่า ขายเถอะแม่ขายบ้านไป ก็ไปอยู่กับเขา อืม ได้หลายบาทอยู่ดอกพ่อใหญ่เลาว่า แล้วก็หลังจากที่เงินเธอหมดเด้เธอสิเฮ็ดแนวใดพ่อใหญ่เลาว่า แล้วเจ้าเดะสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ยายดาวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อ่า พ่อใหญ่เลาว่าจั่งใดรู้บ่ ฮึ ข้อยก็สิไปอยู่พัทยาพู้นแหล้วว่าซั้น ออกจากภูเก็ตสิเข้าพัทยาเดะค่ะพี่น้องจ๋าเว้าก็เว้าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า สามีเก่าข้อยพ่อเด็กน้อย เว้าไปแล้วเพิ่นก็มีคุณงามความดีกับข้อยอยู่ <laughs> เพราะว่ายายดาวคิดบวกเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่ยายดาวสอนมาให้ซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อผัวนะคะ ยายดาวก็เลยคิดได้ส่ำนั้นค่ะ อั่น เขาตีเขาฆ่าส่ำใด เขาทิ้งให้เจ้าของลำบากปานใด ยายดาวก็คิดว่าเขาดีอยู่บ่เซานะคะพี่น้องจ๋า อืม จักสิว่าจั่งใด ยายดาวก็ถือว่าเป็นกุศลผลบุญไปซะ ก็ขอบคุณเขาที่เขาเฮ็ดให้เรามีลูกได้สองคนนะคะพี่น้อง ก็สงสารแต่ลูกที่ว่าเกิดมาโดยที่บ่รู้สาเหตุพ่อกับแม่ที่เป็นกันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ข้อยนี่จากอยู่ภูเก็ตกลายเป็นพัทยาเด้พี่น้อง สงสัยเลามักพัทยาพี่น้องเอ้ย สมัยนั้นเลาไปภูเก็ตกับครอบครัวเลาบ่แม่นครอบครัวดอกเลาไปกับหมู่เลานะคะ พ่อใหญ่เลาบ่เคยมีเมีย เลาก็ไปแต่กับเขา ไปกับหมู่เก่าเลา หมู่เก่าเลาที่พาไปภูเก็ตปีนั้น เป็นฝรั่งนำกันเฮ็ดงานนำกันแล้วก็เอาเมียเขาไปนะคะ พ่อใหญ่เลาก็เป็นคนง่ายๆนะคะไป แบบว่า ขอให้ครอบครัวหมู่มีความสุขเลาก็มีความสุขนะคะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ข้อยเลาเป็นโสดมาตลอด อืม นั่นล่ะ บัดนี้ เขาพาไปไสเลาก็ไปนะคะ เลาไปเที่ยวไสไปเที่ยวภูเก็ตมีแต่เมียเขานะคะ เมียเขาสั่งการทุกอย่างกับพ่อใหญ่เคนเนตนะ เมียผู้นี้น่ะสั่งการผัวแล้วก็สั่งการเคนเนตพร้อมเคนเนตก็อยู่ใต้อำนาจเขาพออยากไปกับเขานะคะพี่น้องจ๋าอืม นั่นล่ะค่ะพ่อใหญ่เลาเป็นคนแบบนี้ผู้ใดฟังคลิปยายดาวแล้วก็เบิ่งเอาค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากเห็นพ่อใหญ่ก็ถ้าไปเบิ่งอยู่พัทยานะคะเด้อเพื่อเจอเลาอยู่แถวนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอืม เลาสิย้ายแล้วเลาสิย้ายออกจากภูเก็ตแล้วเด้ เพราะว่าเงินเลาหมด <laughs> บอกให้ยายดาวไปอยู่กับผัวเก่าโลดไปก็ไป เอาที่เจ้าสบายใจว่าซั่นว่า ยายดาวก็บ่ถิ้มเลาดอกค่ะพี่น้อง ยายดาวได้ยินเลาเว้าจั่งซี้แล้วยายดาวแฮ่งอีโตนเลาหลายค่ะมื้อนี้ แต่ว่า ผัวเก่ายายดาวยายดาวก็อาจสิถามข่าวถามคาวไปอยู่ค่ะพี่น้อง ในฐานะเพิ่นเป็นพ่อของลูกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็บ่อยาก ใจดำอำมหิตปานใดนะคะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายดาวก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ละจ้ะ ยายดาวกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามยายดาวมาตลอดนะคะ ถ้าคลิปนี้ว่า คิดว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจยายดาวได้เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ